Good morning นะคะ Good morning ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว เดี๋ยวว่าจะตั้ง เวลาก่อน เจ็ดโมงแล้วยังไง เจ็ดโมงแล้วคือว่า <laughs> ลืมไปว่าทำอะไร เมื่อวานเนี่ยถูกมาก แล้วก็ดีใจที่บังเอิญเจอแล้วก็อยู่ดีก็เดินเข้าไป เพราะว่าอันเนี้ย ร้าน ดี เอ็ม ร้าน ดี เอ็ม ก็คล้ายๆพวกร้าน เกี่ยวกับผู้หญิง เออ พวก มีทั้งน้ำหอม เครื่องสำอาง ครีม ยาสีฟัน ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมทุกอย่าง แล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วยตั้งแต่ถูกอย่างยี่ห้อที่เรารู้จัก แล้วก็ยี่ห้อแพงหรือเปล่าเราไม่รู้ เคาน์เตอร์แบรนด์มองไม่เห็น เพราะว่าดูแต่ของราคากลางๆ แล้วก็ของราคาถูก ถุงนี่สอง Swedish krona ราคาเท่ากับถุงแบบ เอช แอนด์ เอ็ม ของสวีเดน เมื่อวานก็แบบก็แค่ไปแวะเล่นๆ เพราะว่าอยากได้ถุงอะไรก็ได้มาใส่ แคบหมูของฉัน แคบหมูครึ่งโลในราคาห้าสิบเอ้ยสี่สิบ Swedish krona นะคะ ไปซื้อได้ที่ Central Market เออ เดี๋ยวตั้งอันนี้ก็ ใส่ผ้าไว้นะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นชุดนอน แล้วมันอร่อยไหม นี่คือน้องอบธรรมชาติ น้องขาดเกลือ อืม พอน้องมีเจ้าปาปริก้าบด หรือว่าเขาเรียกว่า พูเล่ เค็ม น้องก็อร่อยขึ้น อืม ลอง เค็ม พูเล่ก็เค็มเหลือเกิน ไม่รู้ยังไง เอากลับปารีสเอาไปปารีสได้ไหมอ้าว แล้วก็ ร้าน ดี เอ็ม ได้อะไรมาบ้าง คือเอาง่ายๆทั้งหมดเสียไปแค่ห้าสิบ ห้าสิบ Swedish krona นะคะ ให้ดู แปรงสีฟัน ประมาณเก้าหรือว่าสิบ Swedish โครนมีที่แปรงลิ้นด้วยนะคะ ขนแปรงก็เฉยๆ เพราะว่ามันถูก แต่สีสันสดใส เป็นยี่ห้อของ ดี เอ็ม นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยี่ห้อของ ดี เอ็ม แชมพู อือหือกลิ่นหอมแบบ หอมอันเนี้ยคล้ายๆทอนแบร์ แคนเบอรี่อะไรเงี้ยหอม แต่ดีไหมก็ไม่รู้แต่อยากจะบอกว่า สิบโครนเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบกับสวีเดนก็คล้ายๆพวกร้านวิลเลจเนาะราคาประมาณนี้ แล้วก็คือลืมไม่ได้ลืมอ่ะ ไม่ได้เอามา เพราะว่าคิดว่าอพาร์ตเมนต์ที่เช่าส่วนใหญ่เขาน่าจะมี เพราะว่าตอนที่ไปเวียนนาเขามีให้เว้ย แบบมีคล้ายๆเป็นโรงแรมแบบมีขวดเล็กๆให้แล้วก็ยี่ห้อดี แต่นั้นมันราคาแพงกว่าประมาณห้าร้อยถึง เจ็ดร้อยสวิสโครนเนี่ยมั้งต่อสามคืนเนาะ แล้วก็นี่เป็นวิตามิน บี สิบสอง เป็นแบบผสมน้ำนะ คล้ายๆพวกวิตามินซีแบบ แบบฟองฟูใส่น้ำก็คือใส่ปุ๊บแล้วก็ ดื่ม เดี๋ยวเราลองก็ได้ แบบเนี้ย อันเนี้ยให้ซื้อแค่ซื้อให้แม่มีทั้งหมด คือมันถูกอันนี้ก็สิบ สิบโครนนู่นเองแค่ มียี่สิบเม็ดแล้วก็ บี สิบสอง นี่คือไปประสาทชาเนาะแล้วก็ชาตามมือตามขาอะไรอย่างนี้แล้วก็ ไหนแม้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ที่จริงต้องรอละลายก่อนแล้วก็กิน ก็สิบโครนอะ แล้วก็ แล้วก็ได้อันนี้มา ยี่สิบห้า โครโนคือเอาถูกที่สุดนะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นะคะ เป็น bath bomb ไม่รู้ว่าเขาเขียนว่า bomba ก็ก็น่าจะใช่ bath bomb เพราะว่า เดี๋ยวจะลองไปอ่าน ลองไปแช่ น้ำใกล้นี่แล้วนะคะ น้ำร้อนน่าจะผลิตไม่ทัน เขาผลิตน้ำร้อนไม่ทันอะ ใช้เท่านี้ก็ได้ แล้วก็ จุ๋ม ใน bath bomb ก็จะมี <coughs> เขาเรียกว่าลาเวนเดอร์นะคะ ออกมาเรื่อยๆเนาะ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เศษแบบ ลาเวนเดอร์อะ ซื้อมาแค่อันเดียวอะทำไมดูไม่ดูไม่เป็นฟอง <laughs> ดูเจ้า bath bomb เป็นฟองแต่น้ำไม่เป็นฟอง แต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็จะ มา กิน เรียกว่าอะไรนะ หม้อข้าวหม้อแกง ขนมหม้อแกง ชิมไปแล้วคำหนึ่ง
คุณจะบอกว่า มีคนจงใจทำให้คุณตูนอยู่คนเดียวงั้นเหรอ
หวาน
แล้วระหว่างนั้น คนของคุณก็ยืนรออยู่ข้างนอก
หนังหน้าสวยไหม
คุณว่ามันแปลก อย่างนั้นก็แปลว่า ก็ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ตรงนี้แสงดีนะ เพราะว่า ห้องครัว เรามารุมมารอนมาอยู่ที่ใต้บอลลูน แล้วก็อันนี้เป็นสปาขนาดใหญ่นะคะที่ หลังจากเดินมาจากปราสาทนะคะ เดินมาเนาะก็จะมาถึง เขาเรียกว่า Hero Square แล้วทางขวาก็จะเป็นมิวเซียม อันนี้สงครามโลกครั้งที่สอง ก็จะเห็นว่าม้าตัวนี้มีกวางแอเรียด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ ถึงยอดข้างบนนู้นเลยนะ ทางขวา หันแม่ อันนี้จะเอามาชิมนะคะ ขวดละ ยี่สิบห้า น่าจะเป็นนมผสมช็อกโกแลต แต่เป็น Twix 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 เออเขาเรียกว่าอะไรนะ รสชาติ แล้วก็ช็อกโกแลต จากประเทศ มาจากกรุงเวียนนา แต่มีขายที่นี่เพราะเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน อันนี้ประมาณ สิบห้า โครนูเนาะ แล้วก็น้ำขวดละ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถูกมาก ขวดละ สามสี่ โครนเอง นี่นะ หนึ่งจุดห้า ลิตรจ้ะ เดี๋ยวไปอุ่น อาหารไทย กินก่อนนะคะ อุ้ย ชิมน้ำก่อน ลืม มาชิม อันนี้ก็ขนาดเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยห้าสิบมิลเนาะ ว่าแล้วต้องเป็นแบบว่า ช็อกโกแลตนมนมช็อกโกแลต เออใช่ Twix จริงๆด้วย ถ้าเป็นของสวีเดนก็โอบอยนะ ต้อง อันนี้ค่อยชิมดีกว่า เอ๊ะ ชิมไปไม่เป็นไร ก็คล้ายๆ เนี่ยวาฟเฟิลช็อกโกแลต
รองเท้าบูทคู่นี้ซื้อมาใส่ครั้งเดียวซื้อประมาณต่ำกว่า สองร้อย โครโนเนาะ แต่ใส่เดินเที่ยวอ่ะ ได้ สี่ กิโลเมตรแล้ว เจ็บเท้ามาก เมื่อยเท้ามากเลย ขนาดซื้อแบบ ไม่หนามาก สุดท้ายลองโพสต์ขายใน Facebook ที่ budapest นะ ขายได้เฉย แต่ได้เงินมา ได้เงินมาราวๆแค่ ห้าสิบ โครโนนะ เพราะว่าเขาอะ เพราะว่าไอ้ปอมเนี่ยไม่มีเงินทอนก็เลยเอาแค่ ห้าสิบ พอ ให้ ให้ติปไปหกร้อยแล้วก็ค่าส่งอีกห้าร้อย ก็รวมเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบวกเก้าพันก็เป็นหนึ่งหมื่น เท่าไหร่วะหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย
หอม อะไรวะ
เราไม่มาส่งชุดอะ น้ำตาลไม่มีด้วย พริกก็ไม่มีด้วยเหรอ ดูไปกินที่ร้านก็ดีมั้ง พริกไม่มี น้ำตาลทรายไม่มี ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะแม่ ทำยังไงดี มีแต่น้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำปลาเด้อ หรือว่าที่มีอยู่ในนี้วะ กินใส่อันนี้ละกันเพราะว่า ไม่มีถ้วย โอ้ได้เยอะมากเลย ตก ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เขาห่อดีมากเลยอะห่อแบบใส่แรป น้ำซุป คล้ายๆฟู้ดแพนด้าปั่นจักรยานมายังไม่หกอะ เนี่ย เยอะมากเลยร้อยห้าสิบ ไม่ใช่น้ำปลาพริกจ้า พริกจ้าแต่น้ำตาลไม่มี ใส่อะไรแทนน้ำตาลดีวะ ต้องใส่ลืมน้ำตาล สงสารเนาะสงสารตัวเองด้วย
ทำแบบนี้ได้ไงเอามานี่
<laughs>
โอเค
ก็น่ากินอยู่นะ เขาไม่มีถ้วยเนาะเขามีแต่แบบจานแบบเนี้ย ก้นเลย กินร้านจะแซ่บกว่าด้วย ไม่หวานทำไงดีวะ น้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนวะ ได้อยู่แต่ไม่มีน้ำตาล คือแถวโคตรยาวเลยนะคะ ยาวไปทาง ถึงนู่น นู่น ดีนะที่มา เราเลือกหลังหลัง หลังรถเลยนะคะ เลือกท้ายรถเลยเอ้ยท้ายเรือเลยเพราะว่า
เรือ เรือกับรำนะคะ เดี๋ยวจะมา เมื่อกี้คือ ลืมไปว่ามินิมาร์ทที่เคยไปซื้อของทุกครั้งอ่ะเขาปิดสามทุ่ม ก็เลยหามินิมาร์ทที่อีกที่หนึ่งด้านมีที่ใกล้บ้านเหมือนกันอีกที่หนึ่งเนาะซอยตรงนี้ใช่ป่ะ เออนั่นแหละแล้วไปซื้อน้ำมาจ้าขวดลิตรครึ่ง น้ำขวดละประมาณสิบโครนเนาะ เจ้านี้ประมาณแปดโครนสิบโครนนะ แล้วก็ได้อะไรอีก ได้อ๋อ น้ำตาลที่แบบเป็นซองๆเหมือนแบบตามโรงแรมตามร้านคาเฟ่ที่เขาแบบแถมอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาสามซองตกซองละหนึ่ง Swedish โครโนก็ สี่บาท <laughs> คราวหน้าจะไปเที่ยวอะต้องเอาซองเล็กๆมาละ แล้วก็ซื้อพริกเพราะว่าจะมาปรุง ก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้แพงสุดเจ็ดสิบ แล้วก๋วยเตี๋ยวชามเดียวอะปรุงหมด ดูสิเนี่ย จาก จากเต็มขวดเหลือเท่าเนี้ย เหลือประมาณเท่าเนี้ย <laughs> ไม่เผ็ดเลย เจ็ดสิบ <laughs> แล้วก็มีไปซื้ออะไรไหม
อ๋อ ก็เมล็ดทานตะวันของแม่เป็นซองเนาะ ซองนั้นก็นึกก่อนเท่าไหร่ อืม แป๊บนึงนะ สิบห้า ซองละสิบห้า
ทำงานแบบนี้ไม่มืออาชีพเลยนะคะ
ไม่มีอะไรนะ หมดแล้วก็
ขอโทษจริงๆค่ะ
ประมาณ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ ฟลอเรนซ์ ก็น่าจะประมาณ
ทำงานไม่ทันกำหนดตาม deadline
ร้อยหน่อยๆร้อยกว่าหมดไปแล้วเนาะ
เลยแบบนี้แย่นะคะ
ก็จะมากิน อันนี้ต่อ อิ่มนะ อิ่มมากเลย แต่ กินต่อ พรุ่งนี้ก็เขาให้เช็คเอาท์ สิบโมงเช้า แล้วก็ ให้รถมาแท็กซี่มารับ สิบโมงสิบห้านาที แล้วก็ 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 น่าจะไปถึงสนามบินแบบไม่ถึงชั่วโมงอะ สามสิบนาทีก็ถึงละ อะไรอย่างเงี้ย สิบ อ่ะ ก็ตีเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ห้าชั่วโมง ก็ไม่รู้จะทำอะไร ตอนแรกก็เอ๊ะ เดี๋ยวจะไปฝากกระเป๋าแถวนี้เนาะ ฝากกระเป๋าแล้วก็เดินเที่ยวให้ครบอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดไปคิดมาก็เดินเที่ยวครบหมดแล้ว <laughs> คือนี่คือแบบชิลๆเลยนะ สามคืนสี่วันนี่คือแบบชิลมาก เก็บครบทุกอย่าง แล้วก็มีเวลาเหลือเล่นโทรศัพท์แบบว่า ระหว่างวันอะเที่ยวตอนสายๆแบบเก้าโมงสิบโมงออกไปเที่ยว แล้วกลับมา กินอาหารเที่ยงก่อน แวะกินอาหารเที่ยงข้างนอกบ้าง หรือว่าซื้ออะไรกิน แบบแซนด์วิช ซื้อ กาแฟ ซื้อขนมอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมา แล้วก็ประมาณ วันแรกก็ประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ ประมาณสี่โมงเย็นก็ออก ก็คือพักประมาณสี่ชั่วโมง วันที่สองก็ ห้าโมงเย็นออก วันนี้ก็ ทุ่มหนึ่งออก คือแบบมีเวลานอนเล่นโทรศัพท์ยาว คือชิลอะ ถ้าสมมติว่าแบบเที่ยวทั้งวันอะ เออ น่าจะสองวันก็เก็บครบเนาะ